ครับก็สวัสดีเต้าคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสาเหตุที่เข้าเกมไม่ได้นะครับผม คือเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็กะจะทำคลิปนานแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีนะครับผม โดยปกติทั่วไปเลยใช่ไหมผมเวลาผมเล่นเกมนะผม ผมจะชอบล็อกอินผ่าน Facebook นะ ซึ่งปัญหาที่มันเกิดก็คือผม ล็อกอินเข้าไม่ได้นะผม ผมก็เลยตัดสินใจทักไปถามในเพจนะ เป็นเพจเกมโดยตรงของบันทึกลับสามก๊กเลยนะครับ ผมก็เลยได้คำตอบมาตามนี้นะผม นั่นก็คือต้องรอทาง Facebook แก้ไขนะ ผมก็เลยรอประมาณ สองสาม วันนะครับผมมันก็เข้าไม่ได้นะ ผมก็เลย ตัดสินใจลบเกมทิ้งนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาโหลดอีกทีนะครับผมตอนที่เกมมันกลับมาเข้าได้นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมที่ ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะ โอเค ในระหว่างที่ผมรอเกมมันเข้าได้ใช่ไหม ผมก็เลยโหลดเกมอีกเกมมาเล่นนะครับผมเป็นเกม อาร์ วี นะ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเล่นมานานแล้วนะ ตั้งแต่ อยู่มัธยมปลายแล้วนะครับผม ผมก็ติดเกมนี้อยู่สักพักหนึ่งนะ แต่ก็มีทั้งติดดูแข่งเกม อาร์ วี ด้วยนะ แล้วก็ติดทั้งอนิเมะแล้วก็หนังด้วยนะครับผม ซึ่งก็แบบว่าทำให้ลืมแบบ โหลดเกมบันทึกลับสามก๊กมาดูนะว่ามันเข้าได้ไม่ได้ อันนี้คือลืมจริงๆนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นวันที่เก้าตุลานะครับผม ผมก็เลยตัดสินใจโหลดเกมนี้มาอีกครั้งนะ ปรากฏว่ามันกลับมาเข้าได้นะครับผม ด้วยความที่ว่าผมหัวร้อนจากเกม อาร์ วี ด้วยแหละ แล้วพอดีว่ามันประจวบเหมาะกับที่ว่าเกมนี้มันเข้าได้พอดีนะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วผมเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบเบื่อง่ายมากๆเลยนะครับผม เล่นเกมอะไรอันนี้นิดหน่อยก็แบบเบื่อแล้วนะ ตอนแรกที่ผมเคยพูดไว้นะ ผมว่าจะทำเกม โอ เอ็ม จี อีกเกมนะครับผม มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะ นั่นก็คือผม ผมไม่สามารถที่แบบว่าจะตัดต่อคลิปเกมหลายๆเกมพร้อมกันได้นะครับผม คือผมทำคนเดียวไง ผมทำไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำเป็นเกมๆไปนะ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊กนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาได้แล้วนะครับผม คือเดี๋ยวจะกดให้ดูนะว่า ไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะ เพิ่งโหลดวันนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็วันที่เก้านะ เก้าตุลานะครับผม โอ้โห สิบหกวัน ยี่สิบวัน ยี่สิบสองวันเลยนะครับผม ที่เราไม่ได้เล่นเกมนี้นะ ถามว่าทำไมถึง ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นหรือว่าเลิกทำเกมนี้ไปเลยใช่ไหม ซึ่งตอนแรกผม ได้พูดไว้นะผมว่าจะทำเกมนี้ถึง ห้าพัน ล้านนะ ก็เลยแบบ ถ้าเราทำไม่ถึงก็ดูเหมือนแบบเราจะผิดคำพูดใช่ไหม เป็นคนไม่รักษาสัจจะนะครับผม เอ่ม จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเดีย กิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับผม อืม อันนี้อะไร อัญเชิญเหรอ โห โจลุงเข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวค่อยเอาไว้มาทำคลิปทีหลังนะ อ๋อ ผมนึกขึ้นได้นะผม มันยังมี ด่านอะไรนะอีกด่านหนึ่งอะ มันชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วอะ เอ่อ มันอยู่ตรงไหนนะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เข้าเกมนานนะครับ ก็จะหลงหลงลืมลืมหน่อยๆนะ อ๋อ เออ นี่ไง ไอห้องมิตินี่ไง ตรงห้องมิติสองนะครับผม ผมจำได้ว่าผมยัง ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะ ในวันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับด่านห้วงมิติลองกันนะ ก็เหลืออีกประมาณอีก นิดเดียวเลยนะครับผม ผมก็จะผ่านแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนว่าด่านสุดท้ายแล้วมั้ง นี่นะครับผม เหลือแค่ตัวเดียวนะ ผมก็จะผ่านแล้วอะ แต่ผมแพ้นะครับผมตอนนั้นผมจำได้นะ ตอนนี้ก็น่าจะไหวนะ ลองกดข้ามไปเลยนะครับผม โอเค ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ กดรับกันเลย ก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะครับผม ก็ขาดอีกหีบหนึ่งนะ มันอยู่ตรงไหนวะ โอเค เจอแล้วนะครับผมทุกคน ก็เหลือด่านสุดท้ายนะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็จะเจอหีบสมบัติแล้วนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะ สองต่อหกนะครับผม โห ผ่านเฉยแล้ววะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการสวมใส่เลยนะครับผม เพื่อที่พลังลบของเราจะได้เพิ่มขึ้นนะ เมื่อก่อนผมคิดเรียกมันว่าจตุสตาร์นะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะเพิ่มมาอีกอันแล้วนะผม เป็นห้าอันแล้วนะ โอเค เพิ่มพลังไปเรียบร้อย นี่นะครับผมมัน มันเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะ อืม อ๋อ ผม ผม ผมลืมบอกอะไรทุกคนไปนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอรีเซ็ตแป๊บนึงนะครับผม อืม คือ ไอ้เจ้าตัวด่าน ห้องมิติที่สองนะครับผม ที่มัน จะมี ที่มันจะมีเพิ่มเข้ามาจากห้องมิติที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือไอ้ตรงนี้นะที่เป็นไอ้พวกกองไฟนี่นะครับผม มันจะมาขวางทางเรานะ ไม่ให้เราผ่านไปได้ง่ายๆนะครับผม การที่เราจะผ่านมันไปได้นะ นั่นก็คือเราต้องเก็บไอ้แผ่นสีเหลืองๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็มันจะทำให้ไฟนั้นดับลงได้นะ โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ที่อยากจะบอกนะครับผม ส่วนไอ้เจ้าตัวด่านห้วงมิติที่สามนะผม เดี๋ยวผมก็ จะค่อยมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามสงสัยอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ และคนดูทุกคนนะครับ เลิฟๆ